สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ ด้านหลังเห็นผมไหมครับผม ถ้าเห็นผมลงชูมือให้ดูหน่อยนะฮะ เย้ อิจฉาจังได้กินโต๊ะจีนด้วยนะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาโอ้ไม่ได้มีไว้หาคงต้องหากันไป ขอใครสักคนเธอมา ช่วยส่งมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งความเหงา ไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอใครสักคนเธอมา ช่วยส่งมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใครมารักหน่อย วันนี้รู้สึกแปลกๆครับเพราะว่าจะมีสาวๆโบกมือให้ไม่ใช่มีสาวกว่าโบกมือให้ด้วยเมื่อกี้มีคุณป้าโบกมือให้ด้วยด้านนี้นะโอ้รู้สึกอิ่มใจ อบอุ่นใจมากเลยนะฮะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมีไม่น้อย อย่าปล่อยคอยคอยด้วยไปอีกเลย ที่ไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพาโอ้ไม่ได้มีไว้หาคงต้องหากันไป ขอให้สักคนเธอมา ช่วยส่งออกมารักกันจริงๆได้ไหม ช่วยแบ่งความเหงาไป ให้ไกลไกล จากใจจะได้ไม่เหงาสักที โปรดเมตตาขอให้สักคนเธอมา ช่วยส่งออกมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่ ตอบแทนคนที่มันเหงาสักที ให้ใค ใครมารักหน่อย ขออนุญาตเดินขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะฮะ ให้ใครมารักหน่อย ให้ใครมารักหน่อย ขอบคุณครับ ครับผมวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ ได้มารับรางวัลลูกกตัญญูต่อบิดามารดาต่อมารดา เป็นอย่างสูงผมชอบคำว่าเป็นอย่างสูงในโลกมากเลยนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางกรมประชาสงเคราะห์นะครับ
สภาสังคมสงเคราะห์
กรม
สภาสังคม
สังคม เป็นไงล่ะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะฮะเห็นสิ่งที่ผมทำให้กับแม่แล้วก็พ่อมาตลอดชีวิตโดยที่ผมไม่ได้หวังผลสิ่งตอบแทนนะฮะก็ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับรางวัลนี้นะฮะก็ถือซะว่าให้ผมเป็นตัวอย่างกับลูกอีกหลายๆคนที่อยู่ในประเทศไทยที่ยังไม่ได้คิดทำอะไรให้แม่ก็ทำเริ่มต้นซะตั้งแต่วันนี้ยังดีกว่าซะว่าวันหนึ่งไม่มีท่านอยู่แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ทำนะฮะเราขอบคุณตรงนี้ด้วยกัน
สภา